พอเดินระบบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไป ปลูก ไปปลูก
อันนี้นี่นะน้องน้องพี่ดูหน่อย คืออันนี้เนี่ยมันเหมือนที่ตอนที่เราซื้อมาเลยนะพอแม่ตัดอ่ะมันคือมันสวยมากนะ เนี่ยว่าอันนี้อันนี้เสียอุ้ยอายเขา
แทนที่จะเอาอันนู้นนะ
ไม่น้ำมันเน่าอ่านะอันไหน
ในกระถางน่ะนะ
เออมันเน่าแล้ว
โหยมันลื้อของกันได้
อ่ะมันอันนี้มานี่ฮะ
สวยสวย
หืมสวย
อ่ะ
นี่นะน้องเนี่ยครับ
อันนี้คือแม่แช่ไว้หนึ่งวันแล้ว
ใช่อันนี้แม่ตัดนะแม่ตัดแล้วก็คือมันเหมือนตอนแรกๆที่เราซื้อมาเลยมันสวยแบบเนี้ยแบบเนี้ยเราสวยก็คือตอนนี้โอเคเราได้ขยายพันธุ์มาแล้ว
ค่ะ
ยอดหนึ่งกี่ต้นแม่
ห้าสิบบ่
ห้าสิบเลยบอกอู้
ไม่ได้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 ไม่
แม่เก่งมากเลย
ไม่ได้นับหรอกมัดมัด
เป็นพันยอดแล้วฮะ
นับเอง แม่หนูเออหนูห้าสิบ
ไป
ไปไปปลูกค่ะเอากี่ลูกมา วิ่งตามแม่ไปแล้ว นี่คืออุ้ยอุ้ยแม่ตกหลุม
อะไร
ตกหลุม
ไม่ใส่หมวกอ่ะไม่ร้อนอ่ะ
ไม่เป็นไร มันเย็นละ
โอ้หนอ
โอ้โหโอ้โหมี
กี่โมงแล้วเนี่ยสิบหกปะ
สี่สี่โมง
อ๋อเนี่ย สวนแตงโม
แตงโม ฝั่งนี้แตงโมมีต้นแตงโมที่แม่ปลูกไว้นะคะ
อันนี้แตงโม
นี่แตง
น้องดูน้ำมองไปมันระยิบระยับ
กล้องไม่เห็นอ่ะพี่เอ้ย
แทนแทนกล้วยหอมเขียว ออกลูกแล้วอันนี้พี่ปลูกกับแม่อันนี้ยืนยันได้เลย
โอ
มีคลิปนะมันออกลูกแล้ว
้
หวีหนึ่งอ่ะ และอันนี้ก็กล้วยหอมทั้งนั้น ชุ่มแล้วแม่ก็จะเสียบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวพี่ตัดใส่สองร่องนี่เดี๋ยวพี่ไปช่วย
อู้มันเฉาแล้วตรงนี้ปลูกแต่อันนี้คือปลูก
เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็รอด
มันชุ่มอ่ะนะ
พวกเนี้ยตระกูลมันอ่ะ
มันมีน้ำอ่ะเนอะ
เดี๋ยวรอดเสร็จมีน้ำรองรับมันก็อือหือเฟรชชี่เลยทีนี้ อืม
เฟชชี่
ลูกๆหลบไป
อู้ดูดิมันหยดปึ๊กปักปึ๊กปักเลย มาถึงแล้ว
จนลุกหนู
ชุ่มแล้วแม่ หลบไปเพื่อเองหลบนี่
ไหนคะมาค่ะ
ห้าสิบต้น
สามสี่
กินเริ่มเหม็นแล้ว
ไม่เอา
รากมันออกแล้วเนี่ย
อันนี้คือไหนน้องดูหน่อยโอเคอันนี้เราแช่ไว้สองคืนนะฮะ
นี่ไงรากมันออก ใช่
มันก็เลยมีราก
คนละร่องนะแม่ด้วย นี่นะพอมาพอมาใครมาทำอะไรตรงเนี้ยฮะพวกเองเหรอ
พบว่ากระดุย
นี่นะ เนี่ย มันเสียง่ายนี่
อ่ะ
ก็จะเอาเนี่ยเห็นไหม น้ำหยดตรงไหนเราเสียบตรงนั้นแต่ก็อย่าไม่ถี่มากนะ พี่คิดว่าตอนตอนขุดอ่ะพี่จะให้รถไถมาขุดเลยได้ปะ
ไม่เอา
ไม่ได้เหรอ วันเดียวเสร็จเลยนะ รึกรึกแลดเอาแม่
กี่คนตึกนะ คนเป็นนุ่ม
พี่ปลูกทีมากดูแม่ซะสิ
แข่งกันนะแม่ โอ้จะเอาเปรียบคนเฒ่าคนแก่เนาะ
อ๋อลงไปลูกลงไปอย่ามากัดพอลลี่ลงไปลูก ให้บิดหลบแม่จะเหยียบ
กล้องอย่าสายนะจ๊ะ
พี่ก็ดูอ่ะถ้าไม่สายก็เหยียบน้องอ่ะดูน้องมานอนอยู่ตรงเนี้ย
ลงไป ลง
อ๋อสายมันรั่วตรงนั้นน่ะ
ก็พี่ซื้อไอ้นั้นต่อมาอยู่ตัดแล้วต่อได้เลย
โอเคต่อด้วยนะ
แต่วันหลังต้องวันหลัง
มันมีที่สายรั่วอยู่ เว้ย น้องจะถ่ายน้องน้องจะไม่สายแล้วไงดูพี่มันมาพันแข้งพันขาเขา
ถ่าย
ไปไหนก็ตามฮะ มาลูกมา อันนี้ off grid off grid ลูกทักทายกล้องหน่อย off grid อุ้ย น้องไฮบริด อันนี้น้อง off grid ส่วนน้องข้างบนนี่โพลี่ เอาละ
ไป
เสียบดีๆนะคะคุณพี่ของหัวใหญ่ๆฟินๆ
อืม มีแต่รอยพวกมัน เด็กๆ
กองกันอยู่ตรงนี้
เจียงหนุ่ย
อ่ะฮะ
คุณเบซุยทำไม
พัง พังนะคะตอนนี้พี่พี่ดูค่ะคุณพี่ดู
แม่เมื่อ
เฮ้
ฮะ
ไป
ทำไมพี่ต้องตีลูกออกกล้องด้วยอ่ะ
ระวังระวัง
ไป ระวังแม่บอกเห็นว่าสัญญาณเตือน นู้นมันไปละเวียตะไลจับอ้อยแหม่ปรึกมันเกิดมัวน้อยแรงเคยเมื่อกี้กุยรุงงน้องนังปวกแส
อืม
เรื่องจังเฮามันก็จิลเฮาใครที่แบบมัว ทำก็
เด้งจับ
เปรียบจอ รุงงเนา
เด้งโจเจียละ
และเราอ๋อเสมอ โอ้ย เอาปะ แหม พี่เย็นแล้วไง
นี่ทำไง
มันไม่มีแดดแล้วแดดมันออกแล้วมันสี่โมงกว่าแล้วพี่
เดี๋ยวพี่ถึงให้น้องไง
ขอบคุณค่ะ ซึ้งใจ เสื้อสีดำด้วย
เอาก่อน ลักลองถอย มีสลิงให้มัน ไปนะรางอ่ะที่เขาถ่ายทำอ่ะ พี่ให้ป้ากระดุยลาก
นู่นน้องอยู่กันน้องอยู่ทุ่งนาหนูไปแล้ว
ลูกทำเลยตั้งเอง
นะฮะก็ เหมือนสมัยก่อนนะคนเฒ่าคนแก่ปลูกสมัยก่อนมันเทศไทยอ่ะไม่ใช่ปุ๋ยอะไรเลยนะปลูกหลังบ้านอ่ะแต่โอ้โหใหญ่หวาน
อันนี้ก็มีน้ำให้ก็แล้วก็มี
ใช่มีน้ำให้มีปุ๋ยให้บ้างเล็กน้อยพี่ว่าก็โอเคแล้วนะ
มาร้อย
พี่จะไปหยิบอันไหนมาอันนี้มัน
ไม่พอ
มันเพิ่งตัดอ่าหาย
อ่ะหยิบเลย
ไม่ไม่ไม่มามาแล้ว โอเค น้ำมันพี่ก็ช่วยน้องหยิบสิ
อ่า
นี่คือเนี่ยมันเนี่ยห้าสิบเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่
อืม
โอ้ยยับทำดีๆ เขาทำชิดๆ เขาไม่ได้โยนเอาโยนเอาเหมือนพี่นะ
ยังไง เอา อีกสองอีกอันหนึ่งนู่น
อีกสาม
ใส่ได้ไหม
อันนี้ก็คือตัดเมื่อเช้า
ใช่นี่นะฮะ
ไป เต็ม ปลูกกันต่อนะคะ
ยังไม่ได้มาแต่งกิ่งฝรั่งต้นนี้เลย เดี๋ยวต้องหาน้ำเดนมาให้เขาหน่อย พี่ทำงานเยอะไงพี่ หาเงินเก่ง อย่าให้เขารับรู้ว่าฉันเคยเป็นใคร
หยุดอย่าติดลิขสิทธิ์เพลง
จะติดอีกอย่างเล่าเขายิ่งแต่สนับสนุนเรา
ห้าสิบเซนนะคะบอส
อะไรนะ
ห้าสิบเซนนะคะบอส
ไม่รู้ อย่ามาทฤษฎี
น้ำหยดเว้นน้ำหยดอะค่ะ
โอ้มันหยดทุกหยดเนี่ย
หมายถึงว่าเว้นอันนึง เว้นหยดอันนึง หยดสลับหยดนะคะ
อืม
บอสสู้ๆค่ะ ไม่ต้องชิดกันมากนะคะบอส
นี่ ก็ดีเนาะ ปิดตั้งนานแล้วงี้แหละมันมีน้ำค้างท่อมันเป็นข้อดีของน้ำได้ระบบน้ำหยดนั่นแหละ เปิดแป๊บเดียวเองนะจริงเวลารถเราเปิดแค่ยี่สิบนาทีเองนะมันก็ชุ่มหมดแล้ว
อู้ห่างไป อันนี้ไม่ได้แล้วไม่ได้ แก้งานเดี๋ยวนี้ เหยียบมาอีก
กระดอกระเดียเนี่ยนะ
เออ
โอ้อันนี้มันสามสิบเซน อืม เอาปากกามาวง ตรงไหนห้าสิบสามสิบ เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง
พี่คะติดลิขสิทธิ์เพลงค่ะ
พอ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 
แหม
อยากได้กีตาร์น้อง พี่โชว์เดี่ยว
อ่อนอ่อนอ่อนขอกีตาร์
อนุมัติด้วย กีตาร์พี่ให้ช่างวิทย์ไปบูรณะแล้ว
ไว้ปั่นต้นฉบับเสร็จน้องจะพิจารณาให้ค่ะ
เรียบร้อยขอไอ้นี่นะคัฟเตอร์คัฟเตอร์ริงริงริงเสียงมันใสไง
Okay.
วันนั้นไปดูที่นู่นไงตอนที่ยังไม่ได้อยู่ ออกมาอยู่บ้านอะไรนะเซ็นทรัลเวิลด์ ไปลองเขาเลย ไม่ได้จอย
หกเค ไม่ใช่หรอ up up ปะ
ฮะ
หก หก เค up up ปะ
อะไร หกเค
หกพัน
หกเจ็ดพันเอง
หกเจ็ดพันเอง
ประมาณนั้น
สามสิบเปอร์เซ็นต์ของค่าต้นฉบับไปแล้วนั่นน่ะ
อืม สู้ๆค่ะ พี่ก็แค่ผู้ยืนดู นี่เห็นไหม มันอยู่ตรงนี้ โอเคนะครับ คลิปนี้พามาปลูกมันนะฮะ ก็เวลาเราหยดน้ำใส่ถ้วยแล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มง่ายๆนะฮะ ใครที่ปลูกอยู่ก็ก็น่าจะมีวิธีที่เร็วกว่านี้อาจก็ได้ แต่ว่าผมเนี่ยเพิ่งเคยได้ปลูกของพวกนี้นะครับ เรามาอยู่บ้านเนี่ย เราตอนนี้เราระบบโซล่าเซลล์เราติดตั้งงาน แล้วก็สลับกับเวลาอยู่บ้านเราก็จะทำของพวกนี้ แต่แม่โดยส่วนมากแม่ก็ทำเรื่อยๆ เราก็ช่วยแม่ช่วยระบบน้ำช่วยปลูกบ้างใส่ปุ๋ยบ้างพ่นน้ำหมักบ้างนะฮะ เพราะว่าบ้านผมก็อยู่ที่นี่โอเคครับผมอย่าลืมมาติดตามผลงานนะครับมันม่วงญี่ปุ่น Purple Sweet บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทน Facebook Fanpage นะครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทน TikTok บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทน สอบถามงานนะครับไปที่แชท Facebook Fanpage ได้เลยนะครับขอบคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ